วันนี้เราจะอยู่ใน Family Mart จะมาปริ้นเอกสาร
ทำอะไรอ่ะ
มาปริ้นเอกสารครับ
กลับมาละ
เป็นไงบ้าง
ปกติละ
สบายดีไหม
ที่เหมือนจะช็อป
ก็เกิดไปที่ Network Print
จะจ่าย ตังค์ที่จ่ายตรงนี้ได้ป่าวะ
ใส่อะไรเอ่ย
ที่ซื้อของบิ๊กอะ
ผมเตรียมจะไปทำใบขับขี่ต้องมาปริ้นอันนี้ เพื่อโชว์เมย์ผมอยู่ที่นี่จริง ๆ
แล้วเราก็ต้องใส่รหัส
ได้ได้แล้วเหรอตัวแปร
ตัวแปรได้มาแล้วครับ
สแกนก่อนปึ้ง
ที่เพิ่งส่งที่ส่งไว้ที่แล้ว
ใช้เป็น non membership ก็ได้ใช้เสร็จเร็วๆ agree ไปเลือกไฟล์ document อะไร
หาไฟล์ที่เราจะปริ้น
เอาตัวอย่างแล้วกัน
อ่ะตัวอย่าง
หนูจะ แล้วก็เลือกว่าจะเอาแบบไหน อัปโหลดไฟล์เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเป็นรหัสตัวนี้เราเอารหัสนี้กดเข้านี่ถ้าถามว่าพิมพ์แบบไหน
เอ ขาวดำสี
พี่จะพิมพ์สีหกสิบเยนพิมพ์สองหน้าไหมไม่ไม่เอา
ยกเลิกดีกว่า
สตาร์ทไม่เอาใบเสร็จ ทีนี้หลังนั้นก็รอที่เครื่องปริ้นฝั่งนี้
อืม เสร็จแล้ว โอเค
เครื่องปริ้นอยู่ฝั่งด้านล่างนี้
ก็หยอดตังค์
หยอดไปแล้ว
หยอดไปแล้ว
นี่เหลือร้อยร้อยหกสิบเยนทีนี้พอเราได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็โอเคไม่เอาละ
ว้าว
お釣りのお取り忘れにご注意ください。ご利用ありがとうございました。
ปริ้นสีหกสิบเยน
ทีนี้กดโอซูริเพื่อจะบอกว่าเอาเงินทอน
อ๋อ โอเค
แล้วเงินทอนอยู่ไหน
มาละเงินทอน
อยู่นี่
โอเค เรียบร้อย